สวัสดีค่ะ เอ่อเราอยู่ตอนนี้เราอยู่ในช่องหลังบ้านทนายลุงพลนะคะ วันนี้เราจะมาทำส้มตำเลี้ยงน้อง น้องมาเยี่ยมน้องมาจากต่างจังหวัดนะคะ ไม่ไกลจังหวัดนนทบุรี เนี่ยน้องมาเยี่ยมก็เลยจะตำส้มตำ ตำส้มตำแล้วก็ทอดปลาแซลมอน ปลาแซลมอนนี้คือ เป็นชิ้นส่วนเนื้อมันเราทานหมดแล้วนะคะ เป็นชิ้นส่วนของปลาแซลมอนจะทอดให้กับให้น้องกินกับส้มตำมีขนมจีนด้วยนะคะ ทุกคนวันนี้ขนมจีน เราเริ่มตำส้มตำกันเลยนะคะ ใส่กระเทียมสาม ใส่พริกแห้งวันนี้จะใส่พริกแห้งนะคะ เผ็ดเผ็ด วันนี้เป็นวันหยุดของทีมหลังบ้านเรานะคะ เราก็จะมีปาร์ตี้ส้มตำกันค่ะ ใส่เผ็ดนิดนึงนะคะ ผงนัว ตำใส่กับพริกจะได้ไม่กระเด็นนะคะ ใส่เยอะอร่อยเยอะ เราตำส้มตำนะคะ ใส่พริกแห้ง เรามีอะไรจะบอก ทนายของเราอะค่ะ เขาชอบส้มตำใส่พริกแห้ง เขาไม่ชอบใส่พริกสด นะคะตำแบบบ้านๆ เพราะว่าเขาบอกว่าพริกแห้งมันจะอร่อย มันหอม วันนี้เป็นวันหยุดค่ะ เราจะปาร์ตี้กัน ปาร์ตี้ส้มตำ ตำตำให้พริกมันแตกนะคะ พริก พริกแห้งเรากรอบมากเลยค่ะ เพราะเราเพิ่งตากแดดมา ทนายเราทานเผ็ดนะคะ แล้วก็จะใส่มะเขือเทศ มะเขือเทศวันนี้ ไม่ใช่มะเขือเทศจากสวนนะคะ พอดีที่สวนมะเขือเทศหมดแล้ว โตไม่ทัน อันนี้เราไปซื้อที่ตลาดมานะคะ โอ้ยแม่กระเด็น แต่ว่ามะนาวเป็นมะนาวที่สวนเราเองค่ะ ใส่มะนาว ใส่ปูนะคะ ปูนาอันอันนี้เป็นเราเอามาดองเองนะคะ เราไม่ได้ซื้อมาจากตลาดนะคะ เราดองเอง เราทำความสะอาด แล้วก็ดอง ใส่สองตัวพอค่ะ แล้วก็ใส่อันนี้เป็นน้ำมะขามเปียกนะคะ ใส่น้ำตาล น้ำตาลใส่นิดเดียว เพราะว่าท่านไม่ทานหวานนะคะ แล้วก็ พระเอกของเรา น้ำปลาร้านะคะ ที่ขาดไม่ได้ นั่นก็คือ ตอนค่ะพี่น้อง ตอนนะคะ ใส่น้ำปลานิดนึง เราจะไม่ใส่ผงนัวนะคะ เพราะว่าเราได้ใส่ไปในพริกแล้ว โอ้หอมไหมคะ ตากล้องหอมไหม หอมไหมครับ วันนี้เรามีผู้บ่าว มาเป็นตากล้องให้เรานะคะ ดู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  โอ้ย น่าทานมาก เราจะใส่มะละกอนะคะ แช่น้ำไว้ให้มันกรอบ ไม่ใช่ข้าวเที่ยงแล้วค่ะ เป็นข้าวบ่ายสอง ปลาแซลมอน ชิ้นส่วนของปลาแซลมอนกินกับส้มตำนะคะ ว้าว น่าทานหอมไหมคะ โอ้ย ดูสีสัน อ่า ทุกคนมาชิมแล้ว ขออนุญาตชิมนะคะ อืม อืม อร่อยมากเลยค่ะ อืม สุดยอด สุดยอดของความอร่อยวันนี้ เป็นวันหยุด เราพักผ่อนกัน เราก็จะปาร์ตี้ส้มตำ ใส่นี้เลยนะ มีมีขนมจีนอยู่สองคำ ทุกคน ดูสีสันนะคะ โอ้หน้าตาน่าทาน เป็นไงคะ น่าทานไหมสีสัน เป็นสูตรของทีมงานเรานะคะ หลังบ้านทนายของเรา หน้าตารสชาติอาจจะไม่เหมือน เอ่อที่อื่น แต่เราทำเองอร่อยเอง อร่อยมาก ชิมให้หน่อย เดี๋ยวตั้งอีกโคกนี้โคกไม่ใส่ปลาร้าก่อน โคกนี้ไม่ถ่ายนะ นี่นะคะ เราเตรียมอาหารเราเสร็จแล้ว มีข้าวเหนียวด้วยนะคะ มีข้าวเหนียว มีไก่ย่าง มีปลาดุก ปลาดุกผัดพริกขิง ไม่ได้ทำเองนะคะ อันนี้ซื้อมา ส้มตำ ปลาสลิด มีไส้อั่ว ชิ้นส่วนของปลาแซลมอนทอดกินกับ ส้มตำวันนี้ค่ะ มีข้าวเหนียว ข้าวเหนียวข้าวก่ำ แล้วละ เอ้ย มาแล้ว ไข่มดแดง ผักหวานใส่ไข่มดแดงค่ะ เนี่ย มีปลาร้าสับ เราจะปาร์ตี้ส้มตำกันนะคะวันนี้ทุกคน มีข้าวเหนียวด้วย มีสองกระติบนี่ นี่ ใครอยู่ใกล้ๆแวะมาทานกับเราได้นะคะ หลังจากที่เราเตรียมอาหารทำอาหารส้มตำอะไรของเราพวกนี้เสร็จแล้วเราก็มาร่วมโต๊ะทานข้าวนะคะ แล้ววันนี้ เรามีเซอร์ไพรส์นะคะ อยากให้ทุกคนดูหรือมาลุ้นกันว่าวันนี้เรานั่งทานข้าวอยู่กับใคร อันนี้คือญาติๆนะคะที่มาจากต่างจังหวัด มานั่งทานข้าวกับเรานะคะ วันนี้แต่ที่เซอร์ไพรส์ยิ่งกว่านั้น ตามลุ้นค่ะทุกคน ดูเลยนะคะ เรานั่งทานข้าวอยู่กับท่านทนายนะคะ ที่เราได้เตรียมส้มตำไว้ให้ สีสันน่าทานนะคะส้มตำ
แซลมอนด้วยแซลมอน
มีชิ้นส่วนของแซลมอน ทานกับส้มตำ ใครที่อยู่ใกล้ๆแถวเนี้ยแวะมาทานข้าวกับเรานะคะ มื้อเที่ยงแต่ตอนนี้มันไม่เที่ยงแล้วค่ะ มันประมาณบ่ายสามโมง แต่เราทานข้าวเที่ยงกันนะคะ ขออนุญาตทานข้าวก่อนนะคะเอ่ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ ทีม หลังบ้านทนายลุงพลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ